สวัสดีครับมาเจอกับผมเยอะวัยรุ่นค้ารถบ้านครับผม วันนี้มีปิดจบไปอีกหนึ่งคันครับผมไปทางพัทยาครับผม วันนี้ปิดจบไปครับไทยเบนซ์ครับผมมิซูไทยเบนซ์ครับผม วัยรุ่นค้ารถบ้านซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับผมจะมีรถดีๆมาคอยนำเสนอตลอดนะครับผม
ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้ สามทุ่มครับผม
คาดว่าจะถึงพัทยา
คาดว่าน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าตอนตอนส่งลูกค้าครับผมไปครับไปกันครับผม
วันนี้เราอยู่กับทีมงานอะไรฮะ บอล กระดกสด <laughs>
ตอนนี้เวลาสามทุ่ม สี่นาที ไปกันต่อ
ถึงบ้านลูกค้ากี่โมงครับเนี่ย
ถอยเลยถอยเข้าเลย
ตอนนี้ถึง ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ กี่โมงคะ รู้ไหมคะว่ากี่โมงแล้ว
ตีหนึ่งครับ
โอ้โห ตีหนึ่ง สุดจัด
ซี เค สอง ดี วี เอฟ ศูนย์ศูนย์สามเก้าสามแปด เลขเครื่องนะ สี่ จี สิบห้า
โอเคครับผมผมมาถึงที่พัทยาแล้วเรียบร้อยนะครับผมมาส่งถึงมือพี่เขาเรียบร้อยครับผมอยากอยากได้รถตอนไหนขอให้บอกครับผมผมส่งทุกเวลาครับผม
ออกเดินทางจากลพบุรีตั้งแต่สามทุ่มมาถึงนี่ตีหนึ่งไม่เกินจริงค่ะทุกคน
สามทุ่มกว่าๆได้แล้ว
ใจถึงก็มาได้
วัยรุ่นค้ารถบ้านผมซื้อจริงขายจริงแล้วก็ส่งจริงนะครับผมไม่มีหลอกไม่มีหลอกนะครับผมคนที่พี่สนับสนุนรถผมนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมวัยรุ่นค้ารถบ้านครับผม